อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด
สนองนี้สวัสดีครับพี่ผู้ชมทุกท่านครับผมนะเก็บแมวกันดีกว่า Lucky Neko เมียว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 นะครับก็หลายท่านก็ขอมาให้สนองนิดมาเล่น
ไอ้สัส
Lucky Neko นะครับวันนี้ก็ลองมาอยู่กับแปดหกขับนะครับนะไม่มีตึกเทิงปักหมุกกันนะครับพี่จ๋าอ่ะมา ผมมาประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่านะจ๊ะพี่ๆวันนี้ก็เบาๆแล้วกันนะครับนะเบาๆนะครับ bet ห้านะครับ bet ห้า bet ห้า มา ท่านไหนรอชมกระทรงกระแสของเกมนี้ฝากกันไว้เหมือนเดิมครับพี่ๆฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับนะ โอ้โหแม่งเอ้ยเอทำไมไม่มาล่ะ จะเอายังไงอะ เยียกเปียกดงเด็กตาแรกเลย
ไอ้สัส
โอ้โห bet ห้าเอาไม่ลงต้องขอไต่ bet หกกับพี่ๆครับนะครับท่านไหนสายค่อยๆเตาะ ฝากดูคลิปนี้กันด้วย โอเค เฮ้ย <laughs> นี่มันคือเกมเก็บแมวของแท้นี่หว่า <laughs> แตกเฉย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
แตกเฉยพี่ครับผมนะแตกเฉย เออเฮ้ย ตาสุดท้ายคิดว่าจะไม่มาแต่ก็มาครับผมนะไปพี่ผมนะไต่ไปเรื่อยๆครับพี่ท่านไหนรอชมผมเล่นน้องเหมียวนะครับนะวันนี้จะไต่แต่ bet ห้าถึง bet สิบให้ดู เรามาประมาณ หนึ่งจุดแปด นะมาลองดูว่าผมจะกลับบ้านที่เท้าไร่นะครับนะ โอ้โหเย็ดเป็ดเย็ดเป็ดแมวมาให้พึบ แมวมาให้พึบพี่พี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งจบนะ อุ้ยไม่แตกนี่หว่า ห้าห้าหนึ่งแตกปะ แตกปะเราฟื้นเท่าไหร่เมื่อกี้ bet เจ็ด สี่ร้อยกว่าปะ bet เจ็ดเอ้ยแจกยี่สิบห้าบาทฝัดได้ นะครับไปพี่ผมนะเราจะไต่ถึง bet สิบให้ดูแต่ถ้ามันแตกไวก่อนผมก็ต้องไปก่อนนะพี่ๆนะครับนะไม่ย้ำนะครับ เฮ้ยวันนี้แมวแมวแถวบนมาสวยนะ วันนี้แมวแถวบนมาสวยหลายๆตาเลยนะครับเอ้ยเนี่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 ยอย่างเงี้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 ยแต่ไม่มีตัวเข้าเลยอย่างเงี้ย โอ้ตาสุดท้าย โอ้โหเย็ดโดพี่พี่ครับผมนะเก็บแมวขนาดแท้เลยตามเมื่อกี้ โอ้โห เสียดายจัง เสียดายจังเลย มา ช่วยคอยแน่ช่วยคอยแน่ หกหกศูนย์นะครับยังเอาไม่ลงนะพี่พี่นะ มาพี่พี่ bet สิบวัดใจกันเลยดีกว่านะครับนะ ตอนนี้โอ้โหเย็ดเป็ดตามอยู่ประมาณห้าร้อยเลยพี่ ตามอยู่ประมาณห้าร้อยเบียดว่ะ มา มาครับผมมาฟังลงสรุปกันว่าวันนี้จะจบที่เท่าไหร่ครับพี่มา โอ้โหแม่งตัวแพงซะด้วย
ไอ้สัส
เย็ดโดเรียบร้อยไปก่อนไม่ไหวแล้วหัวเริ่มร้อนเดี๋ยวจะหมกดากครับผมวันนี้ bet ห้านะครับนะถึง bet หก bet เจ็ดกำไรมาอยู่แต่ bet แปด bet เก้า bet สิบโดนยับยับยูยี่ปีป่นนะครับพี่ๆเดี๋ยวมาแก้แค้นกันให้ท่านไหนรอชม Lucky Neko จัดกันให้แล้วฝ่าสมใจไหมไหลเย็กเปียกวันนี้ขอตารัวขอตัวลาโปรดีๆปักหมุดนะจ๊ะ